สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง NGAMEs ทุกคนนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League ว่างจัดมา มาซ้อมมือนะครับ โดยการเล่น Dream League กันดีกว่านะครับ ไม่ได้เล่นนานมาก โอเค เดี๋ยวขอดูทีมก่อนนะ เอาใครเปลี่ยนดีวะ เดี๋ยวนะ เราเจออะไรวะ ขอดูก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเจออะไรอ่ะ เจอลิเวอร์พูล เจอลิเวอร์พูล ว้าโอ้โหเหรอ โอเค อ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนละเอาประมาณนี้เลยแล้วกัน นี่แหละทีมนี้แหละ อ่ะโอเค เพราะเดี๋ยวเราดูอันดับเราก่อน สักครู่นะ อันดับที่สิบสี่ เอ่อ โอเค มา โอเค ไปนี่เลย ตามนี้ อันนี้แหละ อันนี้แหละทุกคน
These two sides
work แน่นอน
to draw a big crowd, and there's no exception today.
ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะไม่ใช่ทุยเนสกาโรดอนยูไนเต็ดครับต้อนรับการมาเยือน
Adventurous and chosen a
ลิเวอร์พูลนะครับ เตะที่สนาม ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้สนามเหย้าตัวเองนะครับมาโอเคครับ
defense and attack. And the away team have gone with this formation.
เริ่มเกมครับ
Off we go then.
ลิเวอร์พูลเริ่มเกมครับ บุกจากซ้ายไปขวา มาที่โจต้าเข้าไปกดดันได้ดีแม่แล้วจังหวะนี้ตีโก้ มา จูดเบลลิงแฮมสวย มาแล้วครับจูดพาบอลขึ้นมา แล้วก็มองแหม ได้แต่เลี้ยวมองตีโก้มาแล้วตีโก้มาออกมาที่เอเลียต แล้วมี ใครเอ่ยใครเอ่ยฮาคิมิฮาคิมมือมงทิ้งออกไป
They've won the ball back
จูดเบลลิงแฮม เข้าไปบังทางไว้ มาที่ฮาคิมิเบาไปสวยงามแล้ว มาเอาจ่ายอะไรอ่ะจ่ายอะไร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  จุด วางมาให้ทางด้านของแหมไม่ถึงอีกครับ บูลิเบลี่มาที่บูโน่ บูโน่มาที่ซอนเฮมินซอนเฮมินใส่ความเร็วใส่ความเร็วทางขวาวางไปที่โจด้าถึงด้วยแล้วโจต้ามองเข้ามาด้านในแล้ว เรียบร้อยครับเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ คาริมเบนเซม่าครับคิงคาริมครับยิงให้เนสกาโรดอนยูไนเต็ดครับขึ้นนำลิเวอร์พูลไปแล้วครับดูครับภาพช้าจังหวะนี้ฮะ
Here's how they did
โจต้ามองเข้ามาด้านในแล้วนี่ครับปาดเข้ามานี่ครับเรียบร้อย เข้าฮอตแบบนี้ครับกองหน้าระดับโลก เบนเซม่าเข้าไปกดดัน บอลอยู่ที่เอเลียต มาที่โมซาร่า
Good distribution.
จูดเบลลิงแฮมไม่ได้อีกครับมาที่ฮา คิมี่ฮาคิมี่เข้าไปที่กดดันกักโปแล้วเป็นคูลีบาลีแล้วที่โอ้โหยิงชนกันครับเจ้าวันนี้มาแล้วครับแล้วทางด้านของเนกาเราจะสวนไม่ได้อีก
Using the width here. To steal the ball.
บูโน่ได้แล้วไป เอาแล้วจ่าย
Throw in here.
จ่ายแบบนี้ครับเพื่อนนี่หลังหักเลยฮะโอ้โหย้อนไกลเหลือเกินครับอ้าวแล้วทุ่มไม่ดีครับ
Nice work there.
ไปแล้วแล้วก็จ่ายแบบนี้ทโธ่เอ้ย
Ball back.
จะบ้าตาย เรซอสเปิดเกมขึ้นมา ที่เดียโก้ บอลอยู่ที่กักโปกักโปเจอฮาคิมี่เข้าไปแล้วโจต้าเข้ามาช่วยไว้ได้แล้วยังไงแล้วยังไงยังไงจ่ายแบบนี้
Finds his teammate.
เอ้ย ไม่ได้ครับ
That's good link-up play.
ชาวคอเซโล เจอกับโมซาร่าโมซาร่าย้อนขึ้นไปตั้งกันใหม่ที่โกเมส โกเมสก็จ่ายแรงไปอีกครับ แก้ไขกันมาได้ครับ
It's half-time and a chance for managers to have their say.
โอ้โห จบสี่สิบห้า นาทีแรกครับ ครับเดี๋ยวไปเริ่มสี่สิบห้าทีหลังกันเลย
They've made just one change for the second half.
นะครับทางด้าน ลิเวอร์พูลครับเปลี่ยนเอาดาวินนูเยสออกนะครับ
Down to resumes now as we kick
เอา บ๊อบบี้เฟอร์มิโนลงมานะครับ มาที่โจต้าโจต้ารอนิดหนึ่งแล้วฮาคิมิเติมมาแบบนี้
Good possession.
เอาอีกแล้วมาแบบนี้มาแบบนี้เปิดแบบ นั้น
Shown a bit too much to the opposition.
ทุยฮี อะไรวะ บอลที่กักโปกักโปพาบอลขึ้นมา สปีดขึ้นมา แล้วกองหลังปานได้เข้ามา
Knight with the tackle.
เจอไม่ได้ครับฮาคิมิได้ไหมมาที่เฟอร์มิโนเฟอร์มิโนเจอ คูลีบาลี
Koulibaly with the tackle.
แข็งยังหินโจต้าไปแล้ว โจต้าไปแล้วเปิดมาไม่ถึงครับเมนดี้ตัดได้
His team.
เอาแล้ว จังหวะกระแทกลูกนี้ครับ
Clumsy challenge.
ฟันได้ สั้นๆนะ มาที่ฮาคิมิ ฮาคิมิไปที่เบอร์ลิงแฮม เบอร์ลิงแฮมออกมาที่ฮาคิมิครั้งหนึ่งว่าได้ที่โจต้าครับโจต้าโอ้โหโดน
Oh, awful challenge.
โอ้โหจังหวะนี้ครับใบเหลืองแรกของเกมครับ
And he can't have any complaints about that.
โรเบอร์สันนะฮะเราเดี๋ยวผมเปลี่ยนโมซาร่าครับ เอาซิมิคาลงมา เอาครับตรงนี้ลูกสูตรแน่นอนครับเปิดไป โค้งโค้งเออ ข้ามคานนะ
Just off target.
วิจิฟันไดครับ
Time for a fresh pair of legs here then.
เอ็ด การ์ดอน ทุ่มซื้อมาครับ ซอนเฮอร์มิน ลาปอสเหรอเอาเคลียร์ได้เฉย
Good ball.
คุณเกษมวิ่งเข้าไปลูก เอเลียดเอเลียดเหรอเอเลียด ขอเปลี่ยนตัวดีกว่า เดี๋ยวเอา บาเบเด้มานะครับ เซนโจเลอา เปลี่ยนมาคาร์ฟอร์ดมานะครับ กาเบรียลเฮซุส มา ลุย เราต้องเปลี่ยนตัวบ้างนะ
How this sub changes things.
โอเคครับทางด้านของลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนครับเอาเอเลียตออกไปเหมือนกัน
Passed inside.
บูโน่ บาเบเด้ครับแรงยังดีอยู่เอาโหแล้วเจอเตียโก้โชว์ทักษะเข้าไปจังหวะนี้หัวที่หัวตามกันเลยทีเดียวเชียว แล้วเอามาอีกแล้วฮากิมี่วิ่งเข้าไปยังไงยังไงดีเอสดีเอส โอ้โหดีอาร์ครับปัดทิ้งออกไปฮะ ดูภาพช้าครับจังหวะนี้ลิเวอร์พูลทำกันขึ้นมาดีมากครับ นี่ครับ ดีเอสครับเปิดไปครับนี่เด็กอาร์ปัดทิ้งออกไปครับ
Now he's weighing up his options.
ยังไว้ใจได้ครับแล้วเอ้ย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  เอาแล้วครับไปแล้วแมนยูจะสวนแล้วครับกาเบรียลเฮซุสมองไปทางนู้นมาที่ เลอาเลอาบอลลงสวยงามแล้วกระชากเองเข้ากรอบเขตโทษเข้ากรอบเขตโทษแล้วจิเบาๆเรียบร้อยครับ ปั่นโค้งโค้ง เนี่ยดูครับเปลี่ยนแกนกันมาเร็วเหลือเกินครับทางด้านของเนสกาโลดอน ดูครับเลี้ยงมาแล้วปั่นโค้งโค้ง จะไปเหลืออะไรล่ะพ่อ
Time for a fresh pair of legs here then.
อ้าว มาแล้วครับประหลัดเจม ลงมาแทนฟาบินโญ่ครับ
Confident pass.
ที่ไม่มีบทบาทอะไรเลยครับนัดนี้ ฮาคิมิเจอกับ ดี เอส
Diaz with a dribble.
แหม โหแล้วเจมส์วินเนอร์มาก็วางบอลเลยครับ วางได้ดีด้วยครับแม่แต่ฮาคิมิดีกว่า เอา
And the manager's
ปอกบาลงมาครับแทนคุณเกษม
aim towards the penalty spot.
เปิดไปเอ้ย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  ไป อือสวย
He's held the ball forward.
บอลไปที่กาเบรียลเฮซุส
We're into time added on now.
เฮซุสเฮซุสมองก็ไปตรงกลางถึงไหมโอ้โหเบาอีก
Oh, quality defending there.
โอ้โหติดอีกได้ไหมไม่ได้ เล่นสั้นๆมา แรชฟอร์ดออกไปที่เลโอเลโอใส่ความผิวผิวผิวไหวผิวไหวผิวไหวเปิด เปิดอะไรอ่ะ จบเก้าสิบนาทีครับแม่ เอสกาลดอนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากคาริมเบนเซม่านาทียี่สิบสองและเลอาครับนาทีที่แปดสิบครับ แม่ และได้แชมป์เลยครับโอ้โห สุดยอดจริงๆพ่อเอ่ย ไม่ดูนะครับโฆษณานะครับเสียเวลานะครับ นี่เป็นไง ทีมมันจะได้แชมป์หมดเนาะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็เล่นแก้ขัดแก้เซ็งนะครับในวันที่อากาศร้อนตับแตก โอ้ยเดี๋ยวใช้คำว่าตับแตกร้อนจนตับไหม้หมดแล้วเนี่ยตอนนี้ให้ตายร้อนจริง จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บจุ๊บมัวบ